พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไท เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง นครพนมเป็นเมืองน่าอยู่ ประตูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอาเซียน หนึ่งในจังหวัดที่ได้รับการประกาศเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ด้วยจุดแข็งในเรื่องเส้นทางขนส่งชายแดนที่สามารถเชื่อมโยงการขนส่งภายในประเทศและระหว่างประเทศ นครพนมจึงเป็นเสมือนประตูเชื่อมความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคอาเซียน เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ตามคำขวัญที่ว่า นครพนมชมสามที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพระธาตุพนม สวยที่สุดสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 3 งามที่สุดทิวทัศน์ริมฝั่งโขงนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ตั้งอยู่ถนนกลางเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีเขตบริการ 6 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองนครพนม อำเภอธาตุพนม อำเภอนาแก อำเภอปลาปาก อำเภอเรณูนคร อำเภอวังยาง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 248 โรงเรียน จัดการศึกษา 3 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เครือข่ายสถานศึกษาจำนวน 25 เครือข่าย ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ พัฒนาผู้เรียนสู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน ค่านิยมองค์กร หน้ายิ้ม มือไหว้ ใจบริการ เชี่ยวชาญหน้าที่ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตามภารกิจ ภายใต้การนำของ นายอภิชัย ธรรมมาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ได้แก่ นายทรงศักดิ์ กวานปรัชชา นายณรงค์ เห็นหลอด และนางนฤมล สุภาธร จากนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสพฐ ได้แก่ นโยบายหลักสธ 12 ข้อ ควิกวินสธ 7 ข้อ นโยบายสพฐ 4 ด้าน จุดเน้นสพฐ 9 ข้อ Quick Policy สพฐ 10 เรื่อง สพป.นครพนมเขต 1 ได้สร้างรูปแบบการทำงานโดยใช้โมเดล NKP1 Tag Team เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงนโยบายและจุดเน้นของสพฐ ลงสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม
จากนโยบายดังกล่าวข้างต้น ผมได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้สำหรับเด็กนักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 การอ่านออกเขียนได้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ และก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เด็กนักเรียนของพวกเรานั้นจะต้องอ่านออกเขียนได้กันทุกคน การอ่านออกเขียนได้ถือว่าเป็นทักษะพื้นฐานที่จะสามารถทำให้เด็กนักเรียนของพวกเรานั้น ศึกษาหาความรู้ในวิชาต่างๆนั้นเพิ่มเติมได้ เมื่อเด็กของพวกเราอ่านออกเขียนได้กันทุกคนแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การที่คุณครูของพวกเราจะใช้กิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อที่จะตอบสนองนโยบายของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตอบสนองการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ประกอบไปด้วย 3R 8C และก็ตอบสนองสมรรถนะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเรียนการสอนแบบ Active Learning นี้ เด็กนักเรียนและคุณครูจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เด็กนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ การเรียนรู้แบบ Active Learning จะทำให้เด็กนั้นเกิดทักษะการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต หรือว่าทักษะอาชีพ เพราะว่าเด็กนั้นได้ลงมือปฏิบัติจริง และก็สามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลจากการดำเนินการดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 มีรูปแบบในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างเป็นรูปธรรม
ผลงานที่ประสบความสำเร็จและท้าทาย ได้แก่ โครงการการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน และโครงการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน เปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC มีวิธีการดำเนินการสู่การปฏิบัติดังนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยเฉพาะทักษะพื้นฐานทางการเรียนรู้คือ การอ่านการเขียน ดังนั้นสำนักงานเขตจึงได้ดำเนินการแก้ปัญหา ด้วยกระบวนการทำงานแบบทีมดังนี้ 1. Training จัดทบทวนหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดทำเว็บไซต์ครอบครัวภาษาไทย และเพจสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สพป.นครพนมเขต 1 จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ จัดอบรมการเรียนการสอนภาษาไทยโดยใช้วรรณกรรมเป็นฐาน 2. Empowerment การเสริมพลังบวกด้วยการออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจากทีมบริหาร และศึกษานิเทศก์ของเขต 3. Analysis and Report การจัดประกวดนวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. Mentoring and Coaching จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนสู่การยกระดับการทำงานในรอบต่อไป ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นป.1 ถึงม.3 ได้รับการพัฒนาคุณภาพการเรียนภาษาไทยอย่างมีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีสื่อนวัตกรรมในการพัฒนาความสามารถการอ่านการเขียนของนักเรียนได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และสามารถแก้ปัญหาการอ่านการเขียน และวิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตมีรูปแบบและนวัตกรรมที่เป็นต้นแบบ สามารถเผยแพร่ได้ โครงการการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC ดำเนินการดังนี้ ด้วยการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด ยังไม่บรรลุตามเป้าหมาย เนื่องจากผู้เรียนยังไม่สามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้จริง ดังนั้นสำนักงานเขตจึงได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดกิจกรรม Open Eye ให้โรงเรียนต้นแบบนำเสนอภาพการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ และให้โรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมศึกษาเรียนรู้ 2. ดำเนินการตามกระบวนการทีม Training อบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมจิตศึกษา กิจกรรม PBL และกิจกรรม PLC Empowerment การมอบหมายภารกิจ Analysis and Report จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้จิตศึกษา PBL และ PLC Mentoring and Coaching การลงพื้นที่กำกับติดตามและให้คำปรึกษา 3. จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Open House เพื่อถอดบทเรียนการทำงาน โดยใช้เครือข่ายสถานศึกษาเป็นฐาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ตามความถนัดและความสนใจ ครูและผู้เกี่ยวข้อง ได้แก่ ผู้ปกครอง ชุมชน มีความตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการจัดการเรียนรู้ และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับสภาพบริบท สำนักงานเขตได้แนวทางการเรียนรู้ที่ช่วยยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนในสังกัด สามารถนำไปวิเคราะห์และเลือกใช้นวัตกรรมได้ตามความเหมาะสมได้ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน บรรลุตามเป้าหมายการศึกษาของชาติคือ คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21